สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน ขั้นตอนการปักเมล็ดใส่ฟองน้ำนะครับ อุปกรณ์จะมีดังนี้นะครับ หนึ่งฟองน้ำนะครับ สองจะเป็นถาดเพาะเมล็ดนะครับ สามจะเป็นน้ำครับ สี่จะเป็นที่คีบเมล็ดผักนะครับ ถ้าใครไม่มี ก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ครับ และก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ครับ เมล็ดพันธุ์ที่เราเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้นะครับ แต่ออกมาตั้งไว้ในห้องอุณหภูมิปกติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เขาก็จะ มีรากงอกมาครับ แบบนี้ครับ เราก็มาปักใส่ฟองน้ำครับ ครับ วิธี การก็ นำฟองน้ำครับ ฟองน้ำจะเป็นฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับ ฟองน้ำ จะมี เก้าสิบหกช่องนะครับ ต่อไปก็เติมน้ำลงไปได้นะครับ แล้วก็ นวด ฟองน้ำครับ นวดให้น้ำ เข้าไปในฟองน้ำให้ฟองน้ำ อิ่มตัวเลยนะครับ ให้น้ำอยู่ประมาณ สามส่วนสี่ของฟองน้ำนะครับจะพอดี ถ้าน้อยไป หน้าฟองน้ำก็จะแห้งนะครับ ฟองน้ำจะแห้งเร็วต้นกล้าอาจจะตายได้นะครับ เติมน้ำอีกนิดนึงครับให้อยู่ประมาณ สามส่วนสี่ของฟองน้ำจะพอดีครับ ครับให้น้ำเข้าไปในฟองน้ำให้ในฟองน้ำไม่มีอากาศนะครับ ให้ฟองน้ำอิ่มตัว แบบนี้นะครับ พอฟองน้ำอิ่มตัวแล้วก็ นำเมล็ดมาปักลงไปได้เลยนะครับ นะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ เพราะรากมันจะขาดง่ายครับ ครับแล้วก็ เปิดรูออกนะครับเปิดรูฟองน้ำออก แล้วก็ค่อยๆเอารากนะครับ รากปักลงไปอย่างนี้นะครับ ปักลงไปให้สุดรากก็พอนะครับ ครับประมาณนี้ครับปักไปสุดราก ครับ เปิดรูฟองน้ำออกนะครับ แบบนี้นะครับ ปักลงไปลึกเกินไป เมล็ดพันธุ์ อาจจะเน่าเสียได้นะครับ เขาจะไม่งอกขึ้นมานะครับเขาจะไม่แตกใบถึงงอกขึ้นมานะครับ ต้องปักถ้าปักไม่ลึก ต้นกล้าก็จะยืดนะบางที ค่อยๆทำนะครับ เพราะ รากเขาจะหักง่ายครับ ขาด ค่อยๆเปิด ช่องฟองน้ำมาครับ ค่อยเปิดแล้วก็ปัก รากเขาลงไปครับ ค่อยๆปักราก ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยว ถ้ารีบต้นกล้าจะเสียหายได้ครับ ครับประมาณนี้ครับ ลงไปสุดที่รากก็พอครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีเวลาเลยถ่าย คลิปให้ดู ตอนกลางคืนครับ พอให้มือใหม่ได้ศึกษาครับ ค่อยๆ เปิดช่องฟองน้ำออกแล้วก็ ค่อยๆปักลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ลงไปสุดก็เอานิ้วกดลงนิดนึงครับ ครับหลัง ปักเมล็ดเสร็จก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ เอาออกไปรับแสงแดดอ่อนๆได้นะครับ วันนี้ก็ ทำ กลางคืนครับ เลยไม่มีแสงแดดครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้านะครับจะทำคลิปต่อให้ดูนะครับคลิป การนำต้นกล้าออกรับแสงแดดนะครับ ครับหลังจากที่เราปักเมล็ดใส่ฟองน้ำเสร็จนะครับ เราก็ออกมารับแดดนะครับ ให้รับแดดอ่อนๆนะครับ รับแสงแดดอ่อนๆนะครับ ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงตรงเรือนนะครับ ตรงเรือนตรงนี้จะมีแดดอ่อนๆครับ แดดไม่แรงครับ ครับข้างบนจะเป็น ผ้ายางพลาสติกคลุมนะครับ ตรงเรือน แต่แดดแดดไม่แรงนะครับ ต้นกล้าที่เราปักใส่ ฟองน้ำครับ วันแรกที่ออกมารับแดดนี่ห้ามให้โดนแดดแรงครับ เพราะบางทีเขาจะ เหี่ยวตายได้นะครับ เพราะต้นกล้าเขายังไม่แข็งแรงนะครับ ให้เขางอกใบออกมา หมดก่อนนะครับ ถึงจะโดนแดดแรงนะครับ ประมาณออกมารับแดดวันที่สองหรือวันที่สามก่อนนะครับ วันแรกนี้ให้โดนแดดอ่อนๆนะครับ จะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นสวนผักนะครับ นี่ก็จะเป็นตรงโรง เรือนครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ